สำหรับโจทย์ข้อนี้เขาให้หาค่า b เรามาดู 9bi ยกกำลังสองสมบูรณ์ก่อน ก็ใช้สูตรเลย หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองก็จะได้เป็นแบบนี้ออกมาใช่ไหม คราวนี้มาดู 9 บวก bi กำลัง3สมบูรณ์กันบ้าง ก็ใช้สูตรเลย หน้ากำลัง3บวก3หน้ากำลัง2หลัง บวก3หน้าหลังกำลัง2แล้วก็บวกกับหลังกำลัง3ได้แบบนี้ออกมา เขาบอกว่า ส่วนจินตภาพของกำลังสองสมบูรณ์กับกำลังสามสมบูรณ์มีค่าเท่ากันนะ ดังนั้นเนี่ย 18b ก็จะไปเท่ากับ 243b ลบ b กำลัง3ใช่ไหม ก็ย้ายข้างไปเราก็จะรู้แล้ว b ได้อย่างเงี้ยนะ แต่เขาบอกว่า b เนี่ยเป็นจำนวนจริงบวก เพราะฉะนั้นก็ลบ15ใช้ไม่ได้ 0ใช้ไม่ได้ ข้อนี้ก็เลยตอบ15นะ